สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวดีมาฝากกันค่ะ จังหวัดตรังได้จัดงานใหญ่สัปดาห์พะยูนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรณรงค์อนุรักษ์ท้องทะเลไทยและสัตว์ทะเลหายากค่ะ โดยเฉพาะพะยูนน้อยที่กำลังอยู่ในความดูแลของทีมสัตวแพทย์ งานนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า สิงหาคม ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรังค่ะ มีกิจกรรมมากมาย ทั้งการเสวนาวิชาการ นิทรรศการให้ความรู้ การเก็บขยะทะเล และกิจกรรมสนุกๆสำหรับเด็กๆค่ะ โดยในงานนี้มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรพัฒนาเอกชน เยาวชน นักเรียนนักศึกษา และนักวิชาการ พร้อมด้วยสื่อมวลชนตลอดจนประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่เข้าร่วมประมาณ ห้าร้อย คนค่ะ และต่อมาค่ะ คณะได้เดินทางไปให้กำลังใจทีมเจ้าหน้าที่และสัตวแพทย์ที่กำลังดูแลอาการและอนุบาลพะยูนน้อยเพศผู้วัย สอง เดือน ที่กำพร้าแม่ซึ่งขณะนี้อยู่ในการดูแลของทีมสัตวแพทย์ที่มทรตรัง ข่าวดีคือน้องมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ น้ำหนักเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่ง กิโลกรัมแล้วค่ะ แถมยังว่ายน้ำและขับถ่ายได้ดีขึ้นด้วย ทีมสัตวแพทย์กำลังพยายามฝึกให้น้องกินหญ้าทะเลค่ะ แม้ว่าตอนนี้น้องจะยังเคี้ยวแล้วคายออก แต่ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดี เราต้องให้เวลาน้องฝึกต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางการยังมีแผนจะขอพระราชทานชื่อให้พะยูนน้อยจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ซึ่งทรงมีพระดำริในการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังได้มอบหมายให้มีการเพิ่มปริมาณหญ้าทะเล เพื่อเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของพะยูน หวังว่าจะช่วยให้พะยูนที่อพยพออกไปกลับมาอยู่ในพื้นที่เดิมได้
ค่ะตอนนี้ลูกพะยูนล่าสุดก็เริ่มแข็งแรงขึ้นค่ะ น้ำหนักเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหก กิโลจากวันแรกที่พบน้องนะคะ แล้วก็ลูกพะยูนตอนนี้ก็คือดำน้ำว่ายน้ำได้ดีขึ้นค่ะ มีการขับถ่ายที่ดีขึ้นค่ะ
ความยาวของเพิ่มขึ้นแล้วด้วย
ตอนนี้ความยาวยังไม่ได้วัดค่ะ จากแต่น่าจะเพิ่มขึ้นค่ะ แผลที่กระจกตาด้านซ้ายค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นจากที่เราให้ยาหยอดตาทุกวันค่ะ
แก๊สในกระเพาะ
แก๊สในกระเพาะตอนนี้แก๊สในลำไส้ค่ะ ก็ลดลงแล้ว น้องสามารถตดได้ สามารถอึออกมาได้เป็นปกติค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะ เราหวังว่าความพยายามในการอนุรักษ์ทั้งหมดนี้ จะช่วยให้พะยูนน้อยและเพื่อนๆของเขาได้อยู่คู่ท้องทะเลไปอีกนานแสนนาน ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ Trangstory Thailand รายงาน